ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1ครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้วันนี้ผมอยู่ที่โซน A ครับโซน A เนี่ยมีทั้งเก๋งเล็กเนาะป่าปลายนะครับแล้วก็จะมีพวก SUV ครับ MPV นะแบบ Sienta เนี่ยจอดอยู่มา 4-5 คันนะ Sienta มีทั้งตัว G ตัว V ครับรวมถึง CRV ครับ 3-4 คันเรียงกันแบบนี้และมี Camry เข้ามาใหม่นะทั้ง 2.5 Hybrid Premium นะครับปี 2022 แบบนี้สีดำครับป้ายแดงออกมาประมาณ1.6 ล้านไหม1.7 ล้านประมาณเนี้ยนะครับ1.6 ล้าน 7 ตอนนี้ราคาไม่ถึงล้านแล้วนะ สีดำครับปี 2022 ก็มีนะใครสนใจครับรถมือ 2 ทุกรุ่นครับที่เพชรยนต์มีเพียบเลยนะคอสก็มีนะแต่คอสเนี่ยเดือนเนี้ยไม่รู้เป็นไรนะครับขายดีมากนะ เปิดมาเนี่ยกี่วันเองนะครับประมาณสัก10กว่าวันนะ10ปลายๆ18 19 วันคอสขายไปแล้วนะครับประมาณ7คันนะตอนนี้ Corolla Cross เนี่ยเหลือในสต็อกประมาณ3คันเองนะครับแต่เดี๋ยวเติมเรื่อยๆนะครับใครสนใจ Corolla Cross ครับ CRV ครับ Toyota Sienta ครับและ Camry นะครับคลิปนี้คุณดูคลิปเดียวครบจบแน่นอนมาอัปเดตกันที่โซน A บริษัทเพชรยนต์ครับมีรถจอดอยู่ประมาณ40คันนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นนะที่คันนี้ก่อนดีกว่านะ CRV ครับทะเบียน271นะครับคันนี้ราคาถูกนะครับปีประมาณ2018นะถ้าผมจำไม่ผิดราคาปรับลงมาด้วยนะ คันนี้ราคาเนี่ยตอนแรกตั้งประมาณ639ตอนนี้เหลือแค่ 619,000 ครับเป็นตัว 2.4e ปี 2018 เลขไมล์ประมาณ 140,000 นะ CRV ครับขับนุ่มๆนะครับ SUV ขนาดใหญ่นะขับนุ่มๆทะเบียนสวยจำง่าย271 ไมล์ประมาณ 140,000 ครับคันนี้ราคาดีครับ 619,000 นะฟรีดาวผ่อนหมื่นนิดๆนะครับฟรีดาวผ่อนประมาณหมื่นกับอีกหลักร้อยนะครับฟรีดาวได้แน่นอนนะครับจัดได้ท่วมๆล้นๆครับขับนุ่มๆครับแล้วคุณดูเบาะเขานะเบาะดูหรูหราน่าใช้นะ ครับเบาะเท่นะสำหรับ Honda cruise control มีนะครับจอ touch screen มีนะครับใครสนใจนะครับรถครอบครัวครับ push start เรียบร้อยมาจัด CRV แบบนี้ได้เลยเป็นแบบ7ที่นั่งด้วยนะแอร์หลังมีให้ครับที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านหลังมี 600,000 กว่าบาทคุณได้ขับ CRV เท่ๆแบบนี้นะครับนั่งสบายไปกันทั้งครอบครัวครับเบาะหลังพับได้อเนกประสงค์นะใครสนใจคันนี้ครับ 600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะ619อ่ะ 600,000 ต้นๆได้ขับ CRV สีบรอนซ์เท่ๆแบบนี้ครับคันแรกนะกุญแจ keyless เรียบร้อยล้อแม็กใหญ่ๆยางกู๊ดเยียร์นะครับคันที่2กันบ้างคันที่2เป็นคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้ทะเบียน1180ครับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะไมล์ประมาณ108,000 128,000นะครับไมล์128,000คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับล้อแบบนี้แล้วได้เป็นแบบไฮบริดประหยัดน้ำมัน23โลลิตรครับได้สีดำเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์นะครับมี Adaptive Cruise Control ให้คุณแล้วเรียบร้อยป้ายแดงเกือบ1.7 ล้านอ่ะ ตอนนี้เหลืออยู่999นะ999,000นะฟรีดาวครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 17,000 กว่าๆนะเบาะคนขับแล้วก็เบาะข้างปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็เนี่ยกุญแจสำรองครบนะ ครับมี Adaptive Cruise Control เรียบร้อยนะครับมีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับไม่แท้ไม่เดิมนี่นะครับแล้วก็โฉมนี้ Minor Change ครับได้จอใหม่นะจอมันจะแบบใหญ่ขึ้น นะครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนครับมีกระจกตัดแสงออโต้ครับซันรูฟมีให้กุญแจสำรองครบครับป้ายแดงออกมารู้สึกว่าประมาณเกือบ1.7 ล้านนะ ตอนนี้ราคาดีครับราคาจะอยู่แค่ประมาณ 999,000 ผ่อน 17,000 กว่าๆตลอดสัญญาครับดอกเบี้ยนะครับสำหรับปีประมาณเนี่ยปีใหม่ๆแบบนี้เริ่มต้นเดี๋ยวหาให้ได้4ปีจะอยู่ 2.59 เองนะครับ5ปีอยู่ 2.99 6 ปี 3.99 7 ปี 4.49 ครับฟรีดาวผ่อนอยู่ 17,000 18,000 ไม่เกินเนี้ยนะครับได้สีดำครับรถสวยน่าใช้สนใจมาจัดได้นะไฮบริดประหยัดน้ำมันมาครับดูคันต่อไปกันดีกว่าเซียนต้าครับคันนี้ทะเบียน 4969 นะคันนี้เป็นปี 20.23 ครับมาอยู่ 101,000 469,000นะเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับเป็นปี 20 ครับเซียนต้าสีขาวครับประตูสไลด์ไฟฟ้าฝั่งนี้นะครับกดสวิตช์ได้กดจากรีโมทได้นี่เห็นไหมประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ คันนี้ก็ขึ้นลงง่ายครับผู้สูงอายุชอบ นะอันนี้ก็แลกรับเข้าใหม่ครับเป็น7ที่นั่งนะครับเบาะหลังพับได้ นะนี่รถสวยเลยแอร์ลาวข้างบนนี่เป็นไงเย็นทั่วรถแน่นอนนะครับมีจอให้แล้วผมแนะนำถ้าคุณเอาเซียนต้านะเอาปีสัก19ขึ้นไปมันจะเป็นตัว Minor Change นะครับมันจะมีจอกลางแบบนี้ให้ นะรถสวยน่าใช้เบอร์ใครสนใจครับรถครอบครัวนะครับขนาดเล็กนะโตโยต้าเซียนต้าครับมาจัดได้เลยคันนี้รถสวยน่าใช้ประตูสไลด์แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี1คันอีกคันข้างหลังอันนี้ตัวท็อปครับตัว V ตัว V จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ก็สังเกตล้อเขานะครับล้อจะเป็นแบบนี้นะตัว V คันนี้ราคาอยู่519 510ครับขออภัย510ไมล์120,000นะครับราคา 510,000 บาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 8,600นะผ่อน 8,600 ครับได้สีดำนะแต่ปีมันจะลึกกว่าปีประมาณ19นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 มาดูแคมรี่อีก1คันนะสกี้เซนต้าไป2ใช่ไหมแคมรี่ไป1นะครับแล้วก็ CRV ไป1มาแคมรี่คันนี้ครับก็น่าใช้เหมือนกัน 2.0 รุ่น G ครับตัวเริ่มต้นของปี 19 ป้ายแดงออกมา 145นะตอนนี้เหลือแค่ 719 เองนะครับได้เป็นสีเทากาไฟครับหรือสีน้ำตาลนั่นแหละนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับไฟหน้าเป็น LED projector พร้อม Daylight ครับนะโฉมนี้ก็น่าใช้ครับไมล์ประมาณ 123,000 719 ผ่อน 12,200 อ่ะ นะครับถ้าภายนอกสีน้ำตาลจะจับคู่กับเฉดสีภายในที่มันเป็นสีเบจแบบนี้ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับนะเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยมีแท่นชาร์จไร้สาย cruise control มี push start ครับไมล์120,000 แบบนี้กล้องถอยจอ touch screen มีให้ครบครับ memory seat มีให้2จุดนะครับรถสวยน่าใช้ครับ 700,000 กว่าบาทอ่ะคุณได้ขับแคมรี่นะครับหรูหราน่าใช้แบบนี้ไม่ผิดหวังนะแอร์หลังมีให้แล้วม่านไฟฟ้าหลังมีม่าน manual ข้างมีให้คุณครบถ้วนครับนะอยากได้สีน้ำตาลแบบนี้ 2.0G ปี 19 มีนะ 700,000 ต้นๆนะครับหรืออันนั้นครับ 999 นะขาดพันเดียวเกือบล้านนะครับอันต่อไปแดงมัน1.7 ล้านอ่ะนะราคาก็หายไปเยอะนะครับรถปี 22 ครับตัวไฮบริดพรีเมียมมี 2.0G มีแล้วก็มาดูคันนี้กันดีกว่านะครับคันนี้น่าใช้ครับทะเบียน2 290 ครับ 1.6 รุ่น G ปี 2020 ที่ราคาถูกที่สุดครับ New Altis นะครับไมล์ประมาณ 171,000 ติดไมล์เยอะนิดนึงแต่เบาะดำคอนโซลดำและราคาถูกครับ 469,000 469 ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ประมาณ 7,000 ปลายๆอ่ะ 7,900 ประมาณนี้นะ 7,800 7,900 ได้อยู่นะครับ ผ่อน 7,000 กว่าบาทนะ469อ่ะนะราคาถูกครับ ผ่อนไม่ข้าม 8,000 แบบฟรีดาวน์ครับปลอดศูนย์อยู่ครบนี่ใบปลอดศูนย์ห้อยอยู่แบบนี้นะครับเบาะดำคอนโซลดำครับแอร์ปรับเป็นดิจิตอลแล้วนะครับกระจกออโต้ครับแอร์หลังมีแล้วเป็น New Altis นะ Altis โฉมแรกที่มีแอร์หลังแล้วนะครับช่วงล่างปีกนกคู่ครับคุณขับนุ่มๆเลยนะครับคุณได้เก๋งซีดานนะครับอึดคุ้มทนนะราคาประหยัดนะ 469,000 ได้ปี 20 เบาะดำคอนโซลดำคันนี้การันตีว่าน่าใช้นะครับสนใจคันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ 065-951-3374 ครับ Line @pek152 ครับมาดู Corolla Cross บ้างนะ Cross คันนี้ครับทะเบียน 7806 นะเป็น 1.8 สปอร์ตครับปีเท่าไหร่ 22 23ไหม719 ปี 22 ครับไมล์ 30,000 นะ Cross สีบลอนด์ครับ 1.8 สปอร์ตนะครับปีแบบใหม่เนาะปี 22 แล้วไมล์มัน 30,000 โลอะนะครับพวกนี้ก็รถ warranty ศูนย์ยังอยู่เลยอะนะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะครับมี cruise control แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับแจ้งเตือนชนหน้ามีให้ นี่มีเขาเรียกว่าไมล์น้อยเห็นไหมไมล์ 39,000 แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับมีจอนะครับกล้องถอยมีให้ครบเบาะหลังพับได้ครับเป็นแบบ 5 ที่นั่งนะที่มันเป็นทรงแบบ SUV crossover ครับยกสูงนะครับยกสูงครับทัศนวิสัยดีข้างในเนี่ยคล้ายๆกับ Altis นะที่ยกสูง นะครับใครสนใจ Corolla Cross ครับคันนี้ไมล์น้อยไมล์ 30,000 เองนะแล้วก็มี Cross อีกหนึ่งคันครับคันนี้ 799 ปี 21 ไมล์แค่ 85,000 นะเป็นตัวท็อปครับ 1.8 Hybrid Premium Safety ครับมีกล้อง 360 องศา มีแจ้งเตือนชนหน้าแจ้งเตือนออกนอกเลนล้อแม็กนะครับลายเท่ๆแล้วสีนี้หายากนะสีนี้สวยนะครับทะเบียน 6711 rack หลังคามีให้นะครับตัวท็อปครับมีซันรูฟให้กุญแจ keyless เรียบร้อยมี blind spot monitor ข้างครับภายในจะได้เป็นสีออกแดงเลือดหมูแบบนี้ นี่นะฟังก์ชันครบครับไมล์แค่ 80,000 นะคันนี้ ไมล์ 80,000 ครับกล้องถอยจอ touch screen นะกล้อง 360 องศามีซันรูฟมีให้คุณแบบนี้นะนี่เขาปิดอยู่มีซันรูฟให้นะเปิดปิดแบบไฟฟ้าได้ครับกระจกตัดแสงออโต้มีให้แล้วแล้วก็ฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้าได้นะครับกดสวิตช์ทีเดียวนะเดี๋ยวเขาเปิดให้เองแบบไฟฟ้าครับแอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีนะเผื่อใครสนใจครับ Cross นะเรามีทั้งตัวเบนซินล้วนครับแล้วก็ตัวไฮบริดแบบนี้สนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ 065-951-3374 Line @pek152 ดูนี่ไหม CHR ครับ ไมล์น้อยไหมคันนี้ 539 นะปี 19.20 ไมล์ 66,000 1.8 มิตรครับคันนี้เบนซินล้วนน่าใช้นะครับไมล์น้อยไมล์ 60,000 อ่ะทะเบียน 6092 นะเป็นตัว minor change แล้วสังเกตจากล้อถ้าล้อลายนี้นะครับจะเป็นตัวแบบ minor change นะครับกุญแจ keyless ครับกระจกพับข้างปรับไฟฟ้านะคุณดูดิ cruise control มีนะครับไมล์ 66,000 ไมล์แท้ไมล์เดิม push start เรียบร้อยกล้องถอยจอ touch screen แอร์ดิจิตอลออโต้ครับ Dual zone เรียบร้อยนะครับเบาะสวยครับทรงสปอร์ตเลยเป็น SUV crossover ครับนี่ท้ายตัดเป็นทรงแบบคูเป้แบบนี้เบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับเบาะหลังพับได้เบาะดำคอนโซลดำเรียบร้อยนะครับนี่พับแบบนี้พับง่ายเลยนี่ผมพับให้ดู 40-60 นะครับเอื้อมมือไปหยิบของข้างหลังได้เลยนะใครสนใจโคโรล่า CHR นะขออภัยไม่ใช่โคโรล่าคอสโตโยต้า CHR ครับมาจัดคันนี้ได้ไมล์น้อย ไมล์ 66,000 อ่ะนะครับฟรีดาวน์นะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ต้นๆนะครับ539,000ผ่อนประมาณสัก 9,200 9,300 ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่อีกหนึ่งคันเลย rare item นะครับนานๆมาทีนะตัวมิตซูครับ Xpander ปี 2022 นะครับนี่ปี 22 ครับไมล์อยู่ 40,000 นะปี 22 1.5 GT ครับสีเทาดำครับยกสูงหน่อยๆนะสังเกตผมเทียบให้ดูกับรถเก๋งเห็นไหมสูงกว่า Vios พอสมควรเลยนะครับ นะเครื่อง 1,500 เหมือนกันนะครับแต่ได้เป็นแบบว่า อเนกประสงค์นะไฟเขายังสวยเลยคุณดูดิ ไฟ LED นะครับนี่ข้างหน้ากระจังหน้าเงาเงาปี 22 นะครับคันนี้รู้สึกว่าราคาเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะกุญแจ keyless เรียบร้อยหูภายใน ผมว่ามันคล้าย Corolla Cross เหมือนกันนะสำหรับภายในนะครับรถสวยเลยนะครับรถสวยเลยนะมีจอใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวขอดูราคาก่อนราคารู้สึกว่า5ต้นๆนะ 539,000 ปี 22 ไมล์ 46,000 นะครับ 1.5 GT นะครับ539 ก็ผ่อนอยู่ 9,000 ต้นๆนะราคาผ่อนเท่ากับ CHR ข้างหลังเลยนะแต่คันนี้ได้ปีที่ใหม่กว่านะปี 2022 ครับไมล์ 40,000 นะข้างหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับแอร์ราวข้างบนมีให้แล้วแบบนี้ นะครับเย็นทั่วรถแน่นอนนะข้างหลังก็เนี่ยพับเบาะได้นี่ก็พับเบาะอยู่เนาะนะครับมันเป็นแบบ7ที่นั่งนะครับแต่สามารถพับแบบอเนกประสงค์ได้ใครสนใจครับ Xpander มีอยู่คันเดียวเลยนะครับไม่ค่อยได้เอาเข้ามานะแต่เอาเข้ามาแล้วมักจะไปไวนะสนใจคันนี้ครับ539ปี 22 ไมล์น้อยจัดได้จัดนะครับไม่ผิดหวังผมการันตีก็พวกยาริสก็มีเยอะนะครับยาริสปีมา23แบบเนี้ย459 479 489นะครับแล้วแต่รุ่นนะถ้าเป็น Smart ก็จะ479 489ถ้าเป็นสปอร์ตก็459นะครับประมาณนี้ Vios ก็มีเยอะนะอย่างคันนี้ Toyota Vios ครับ 1.5 Entry ปี 19 ไมล์ 120,000ครับคันนี้ 319,000 อึดคุ้มทนนะผ่อนอยู่ประมาณ 5,400 5,500 เองนะครับได้ Vios ครับที่มันการันตีอยู่แล้วนะเป็นเครื่อง 1,500 ที่ผมว่ามันคุ้มนะแล้วทนมากใบปอศูนย์ห้อยอยู่แบบนั้นครับใครสนใจคันนี้มาจัดได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงนะ 065-951-3374 Vios น่ะ ปีสัก18เนาะราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ289นะแต่ผมแนะนำถ้าคุณเอาปี19คันนี้ไปดีกว่าตัว NP นะครับใหม่กว่านะใหม่กว่าเพิ่มไม่กี่หมื่นเพิ่ม 20,000 นะครับแต่ได้ปีที่ใหม่กว่านะแล้วไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์มันแค่ 120,000นะครับอ่ะมาดูคอร์สครับสีดำอีก1คันคันนี้เป็นตัว Hybrid Smart นะ 659,000 ปี 21 ครับไมล์ 100,000 กับอีก 8,000 นะครับ 1.8 Hybrid Smart ครับปี 21 659ผ่อนอยู่11,000นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ11,000นะครับคันนี้ถูกไหม ผ่อนแค่11,000นะได้ไฮบริดครับประหยัดน้ำมัน23โลลิตรนะมีกล้องถอยจอ touch screen ครับเบาะสีดำ นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะแล้วได้รถที่เขาเรียกว่า crossover ยกสูงครับน่าใช้ครับคันนี้สนใจคันนี้มาจัดได้นะ 0659513374 Line @pek152 เดี๋ยวมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ CHR ที่เป็นไฮบริดครับสีแดงไปเลยไฮบริดไฮครับท็อปสุดปี 18 ไมล์120,000 549,000ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะครับนี่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 นะสนใจมาจัดได้ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 9,000 กว่าบาทนะมาจัดได้เลยนะสีแดงครับ นะตัวท็อปอะประตูท้ายนะครับก็เนี่ย ขออภัยหลังคานะเป็นแบบสีดำ black top แล้วนะครับแม็กดำนะครับอย่างหล่อเลยนะเข้ากับชุดแต่งเขานะครับ549มาจัดได้นะสนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 0659513374 ครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ครับวันนี้พาดูหลากหลายเนาะมีเก๋งเล็กนะครับยาริสวีออสมีนะครับแล้วก็เครื่อง1,500ก็มีเนี่ยเซียนต้านะครับ Xpander นะครับเดี๋ยวมาจบที่2คันนี้ดีกว่า2คันสุดท้ายนะครับเผื่อใครสนใจครับ อวันซ่าปี 20 ครับ 1.5e 439,000ไหมไม่ 60,000 นะจำได้คันนี้นะเป็นอเวนซ่าเขาเรียกว่าปลายโฉมนะ439ครับไม่ 69,000นะ439ผ่อน 7,000 กว่าบาทครับเป็น7ที่นั่ง นะครับที่มีเวลอสมาแทนนะครับ เป็น7ที่นั่งที่มีเวลอสมาแทนเครื่องยนต์ตัวเดียวกับเซียนต้าเลย นะแต่มันก็จะสูงกว่า แต่มันไม่ใช่ประตูสไลด์ไงนะครับใครชอบแบบประตูสไลด์ครับผู้สูงอายุเด็กขึ้นลงง่ายก็ไปจัดคันนู้นได้ นะครับแล้วก็คันนี้ครับไมล์น้อยมากยาริสเอทีฟนะครับเข้ามาใหม่เหมือนกันปี 24นะครับปี 24 529,000 1.2 Smart ปี 24 ไมล์ 4,800 ไมล์น้อยไหมเหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงเลย 529,000นะถูกกว่าป้ายแดงประมาณ100,000นะถูกป้ายแดงประมาณ100,000อ่ะนะครับก็ เหมือนคุณได้รถใหม่เหมือนกันนะครับใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะเบาะหนังแล้ว นะฟังก์ชันครบครับกล้องถอยจอ touch screen ให้ครบแล้ว นะครับคันนี้ก็อีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับไมล์มันน้อยนะหรือสนใจรุ่นอื่นนะครับเรามีอีกเพียบครับสต็อกแน่นๆเนี่ยให้ดู400กว่าคันครับที่บริษัทเพชรยนต์สนใจรถมือ2สักคันครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2% กว่าๆมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านและทุกคันครับเดี๋ยวมีการตรวจรถให้215 จุดโดยชิคครับจองคันไหนเดี๋ยวผมแจ้งตรวจรถให้เลยตรวจเสร็จออกใบ cer ใบการันตีให้วันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ